ฝึกเลยท่าน
ปิงปิงนั่นท้ายสองคนตั้งนานน่ะเขาใส่กำเลย
นั่นเห็นบ่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สั่งอาหารมาแน่นั่นถ้าลากเนี่ยนั่น
เออเป็นไงเป็นแต่เสียงไง
ยกมือได้ไหมล่ะ ลากไปดีๆได้ใต้เอ้ย
โอ้ยเล่าผู้เศร้าหน้าเนาะ
เออนั่นน่ะจะมาเยี่ยย่าน
โอ้ยเต็มสัตว์โต
เอา บักเบี้ยทีเนี่ย
เขางามมาใส่ปุ๋ยปุ๋ยงามๆปุ๋ยเกี่ยวบ่
เอาไปเอาไปกินเมียง
โอ้ยมันรวยหน่อยๆนึง
วางสั่นติ
นี่บักอันนี้ได้ค่ะบักเบี้ยหน่อย
อืมดึงน้องไว้ได้ได้
ลงพุ่นเด้
มันกินได้อยุติบ่ตายเบียแต่ปิง
ดึงปลายผมไว้ได้
ตายเบี้ยบ่นี่กินได้บ่นี่
พ่อน้ำมาเลยอยู่ปฏิว่าเด้
กินได้บ่เบี้ย
มานำกัน
เสียใส่เตี้ย
พี่ก็เจ้าแถมน้ำมัน
มันมันเลยก็เก่าตัวนี้บอกก็บอกอื่นตัวนี้
ก็เจ้าแถมน้ำมัน
มันต่ำช่วงนี้เด้
น้ำตำเมียงอ่า
อ่า
น้ำเมียง
พุ่นน่ะแกงหางอยู่จ้าต้อนรับพุ่นน่ะเพิ่น
เมียง เมียงหน้าทู่ แม่เจ้าจะว่าอีหยังแจงเนี่ยเจ้าว่าดี
อ่ะมันแม่นแกงหางกินแม่ตัวขาวๆแม่
ว่าแกงหางก็บ่ได้ย่าน
พุ่นน่ะ
โอ้ยมันคือถึงดีใจเนาะ
จ้าเห็นมาปอดแต่เว้
มันเคยตอนรับเลยอะ
ยพุ่นน่ะ
เจ้า
โอ้ยเห็นเรียกมาเราได้กินเลยดิแล้วตัวต้องได้มีของกินบ่
อ่า
ขอนั่งตรงกลางนั่นแหละ
ผู้ไทยคลิปเลี้ยวกับไทย
นางสงกรานต์บักลาแม่
ได้สงกรารแน่นได้สงก
โอ้ย
เฮเตอร์
รารแน่น
ว่าหนาก็บอกเสือคือจุ่มนะครับ
พุ่นน่ะแกงหางอยู่
ได้สงกรารมือมือบายบาย
สงกรานต์นางยังเป็นแต่ยัง
เห็นไหมต้องกินนางสงกราร
เอาย้ายป้ายอบตเขาคือบ่เอามานี่จะมาเสียเอาป้ายอบตมา
นั่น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 แม่แกงหางขายอยู่แม่
ไหนจ้าประมูลนางป่าย่างดี
โอ้
เอาป้ายออกมาอย่างดีเขาผันบ่เอามา
ย
นี่เสร็จละ
โอ้มันก็ไปบางไงเนาะ
ป้ายอยู่ในห้อง ไปเบาๆ